โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในช่วงดิวรีวิวของนะครับผม ของที่ผมจะรีวิววันนี้นะครับผมเป็น figure ประกัด DS นะครับผมเป็นงานจีนนะ ปกติผมซื้อ figure วันพีซเนี่ยไม่เคยซื้องานจีนเลย อันนี้เป็นอันแรกที่ผมลองซื้อดูนะ คือมันถูกมากคือแบบ199ผมนี่แบบเฮ้ยจริงปะเนี่ย199ผมก็เลยมาดูแบบว่า199เนี่ยมันจะเน่าขนาดไหนนะ คือครั้งแรกจริงๆนะซื้อมากะจะเอามาแจกนะรีวิวเสร็จ แต่ว่าแบบผมแกะ <laughs> อะไรของผมแกะเช็คของแล้วนะครับผมคือแบบเฮ้ยมันทำโอเคมากเลยนะ คือแบบเฮ้ยไม่น่าจะสวยขนาดนี้199นะ ก็เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยผมขอบอกก่อนว่ากล่องมาครั้งแรกไม่ได้มาสวยแบบนี้นะ อันนี้ก็ไม่สวยแหละ อันนี้ผมเอามาดัด เพราะว่าเอามาดัดกล่องเอาพวกกระดาษอะไรแข็งๆมาทับให้กล่องแบบเข้ารูปนะ จริงๆตอนมาครั้งแรกมันใส่ถุงมาเลยนะ <laughs> มันส่งมาจากจีนนะ ครั้งแรกผมนึกว่าแบบมันส่งแบบจากหน้าบ้านมาอย่างเงี้ยโยนมาแล้วก็ลงหน้าบ้านผมนะครับผมนะกล่องเป็นอย่างนั้นแหละครับผม เนี่ยดูจากสภาพนะน่าจะรู้กัน เหมือนจะเป็นงานจีนของ Figuarts Zero นะครับผม โอเค มาแกะเลยนะครับผมนะ อันนี้ผมบอกก่อนว่าผมแกะเช็คแล้วนะ โอ้ยกล่องสภาพยับเยินนะครับผมนะ อย่าไปดูกล่องเลย แล้วก็ไออันเนี้ยเนี่ยผมบอกก่อนว่าฐานมันอะครั้งแรกมาไม่เป็นอย่างนี้นะ จะเป็นสกอตเทปพันนะครับผม ซึ่งมันจะเอาฐานตรงที่แบบมีสกรีนรูดมานะครับผม ซึ่งมันจะพังง่ายไงเขาเรียกว่าอะไรมันคือของก๊อปอะงานจีนอะมันจะแบบลอกง่ายนะ พวกที่เขาสกรีนมา ผมเลยแบบเอามาใส่ไว้ในนี้ก่อน ถ้าปล่อยลอกมันก็ลอกที่อื่น นี่อะไรวะกระเด้งออกมาวะเนี่ย <laughs> โอ้ยแกะทางไหนวะเนี่ย อ่ะเละหมดแล้วเอาโอเค เดี๋ยวผมเอาออกมาก่อนนะครับผมนะ โอเคเนี่ย มันสติกเกอร์มันจะติดทับตรงนี้เลย คือดึงออกมาต้องดึงค่อยๆนะ สมมติใครแบบไม่มีงบซื้องานจีนนะถ้าดึงปลื้ดออกมาเนี่ยรู้เรื่องครับผม ตรงนี้หายหมดเลยนะ <laughs> โอ้ยโอโรกัส DS นะครับผมไหนขอดูหน่อย ว่ามันสวยขนาดไหนของงานจีนเนี่ย คือแบบผมแกะออกมาดูแบบไม่ได้ดูแบบชัดๆไง เอ้ย <laughs> ล่วงอีกแล้วเนี่ย มีอะไรอีกวะเนี่ย เทลงมาให้หมดเลย เทลงมาให้หมดเลย หมดยังหมดละ โอ้ย มันให้อะไรมาเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย นี่อะไร เสาค้ำเหรอ นี่ที่วางขาเหรอ หรือยังไง ใช่ไหม ใช่ตรงนี้ไหม ไม่ใช่เหรอ น่าจะใช่แหละต้องวางในฐานก่อนยืนได้ไหม ก็ยืนได้นี่ ขอดูในส่วนหน้าก่อน หน้าโอเคไหม คุณผู้ชมให้โอเคไหม Figuarts Zero อ่ะผมมีของแท้อยู่หลายตัวอยู่นะ แต่ว่าตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อนะครั้งแรกจะซื้อของแท้ที่เชียงใหม่มันซื้อไม่ทัน หมดก่อนนะ มันเหลือตัวโชว์แหละแต่ว่าผมไม่เอาแค่นั้นแหละ มันแบบโดนไฟจนสีซีดหมดละ งานจีน มีหน้าเปลี่ยนให้สองหน้านะครับผม เอาเมื่อกี้ยังตั้งได้อยู่เลยตั้งไม่ได้ซะละ อีกหน้าหนึ่งเป็นหน้ายิ้มนะครับผมเห็นไหม โอเค แล้วหน้านี้เป็นหน้าอะไรวะ ก็หน้ายิ้มแต่เห็นฟันนะครับผม ยิ้มยียีอ่ะ <laughs> โอเค แล้วอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฐานนะ นี่ Protogas DS Battle World นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาลองประกอบกันดีกว่านะครับผม เดี๋ยวผมขอใช้หน้าไหนดีวะผมใช้หน้ายิ้มแล้วกัน ยิ้มธรรมดานะ หน้าที่มันมีให้เปลี่ยนมาเอาใส่ไม่ได้อีก ใส่ได้ไหม โอเค ใช้ได้ใช้ได้ แล้วเสาค้ำใส่ไงวะเนี่ย ใส่ก่อนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันวะ นี่งานจีนแบบ1 ต่อ 1เลยมะเนี่ย มีเสาโครงเสาค้ำให้ด้วยนะผมจะบอกว่างานจีนเนี่ยผมเห็นหลายอันเลยนะ คือหลายร้านบางร้านก็ไม่มีเสาค้ำบางร้านก็มี คือมั่วไปหมดเลยนะครับผมนะ <laughs> โอ้ย ผมไม่รู้จะพูดยังไงดี ถามว่าตัวนี้แจกไหมดูไปดูมามันสวยดีผมขอเก็บเองแล้วกันนะ <laughs> โอ้ย นี่น่าจะตั้งเสาค้ำตรงนี้ป่ะตรงนี้แหละ เสาตรงนี้ นี่คือตรงไหนวะเนี่ยตรงนี้เหรอ อ่ะ เข้าล็อกเฉยถูกปะเนี่ยผมว่าไม่น่าถูกนะเสานี่เอียงนะ น่าจะเป็นอย่างนี้แหละมั้งผมก็ไม่รู้ดิจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ผมคิดว่า อ่ะผมใส่ไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ ตรงขานี่ใส่อย่างนี้ป่ะ ใส่ข้างไหนตรงนี้เหรอ อ๋อใส่ข้างหน้า โอ้ <laughs> ผมก็กำลังงงอยู่ว่าใส่ตรงไหนวะ อันนี้หัวเปลี่ยนนะครับผมที่ให้ดูเมื่อกี้เป็นรูปหน้ายิ้มที่มันติดมานะ ชอบอันไหนก็ใส่อันนั้นละกัน เดี๋ยวผมขอเอาหัวนี้เก็บก่อนละกัน มารีวิวแบบใกล้ชิดละกันสำหรับคนนี้ โฟโตกัส DS ใครที่มีของแท้รบกวนบอกผมหน่อยว่าแบบมันเหมือนแท้ขนาดไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ตัวนี้ผมเคยเห็นของแท้ก็จริงนะ แต่ว่าผมเห็นครั้งเดียวที่จะซื้อตอนนั้นนะ ของแท้ตัวนี้อยู่ประมาณ 2-3 พันนะ ประมาณ 2-3 พันนะครับผม หายากอยู่นะ โฟกัสหน้าไหมเนี่ย โอเค น่าจะประมาณนี้ ลองตั้งดูไกลๆ โอเคไหม เอาไปตั้งปนกับของแท้นี่จะดูออกไหมเนี่ย ตัวนี้มันเหมือนก๊อปเหมือนของแท้เป๊ะเลยเนี่ย คือแบบมีเสาค้ำ2อัน แล้วก็แบบมีอันเนี้ย ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าไอเสาค้ำ2อันจะไม่เบี้ยวอย่างนี้ตอนตั้งของแท้นะ ที่ผมเห็นนะ อันนี้เป็นงานจีนนะครับผม สำหรับคนงบน้อยนะ อย่าแบบถ้ามีงบน้อยก็อย่าไปรบกวนตังพ่อแม่นะครับผม เก็บเงินซื้อ อย่างนี้ก็ได้นะ สำหรับใครที่แบบมีงบไม่พอนะ ถ้าใครมีงบพอก็เหลือๆก็ของแท้เลย คุณภาพแน่นอนครับผม Figuarts Zero ผมบอกเลย เพราะผมก็ซื้ออยู่เหมือนกัน โอเค น่าจะประมาณนี้ เห็นชัดกันไหม ผมว่าโอเคอยู่นะ ข้างหลังก็จะมีรอยสักนะครับผม หนวดขาวเห็นปะ สีม่วงเลย เดี๋ยวผมให้ดู detail ต่างๆนะครับผม เดี๋ยวมีตอนถ่ายรูปอีกนะ น่าจะประมาณนี้ แล้วตรงนี้มันคืออะไรเนี่ย มันโล่งๆตรงนี้เนี่ย <laughs> วัสดุไม่ครบเหรอ ของไม่ครบ ไม่เป็นไรหรอก 200 เองผมไม่ซีเรียส ไฟนี่ถือว่าทำได้โอเคอยู่ แต่อาจจะมีสีซีดๆบ้างนะ แต่อย่าไปซีเรียสนะครับผม มันคืองานจีนนะ ไม่ใช่งานแท้ งานแท้ไม่มีแบบนี้แน่นอน งานแท้ผมรับประกันนะ Figuarts Zero สวยมากๆ เพราะผมก็ซื้ออยู่ตัวอื่นนะ เหมือนจะซื้อซาโบ้มั้งผมอะ โอเคสำหรับคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลย สำหรับวันนี้นะครับผม ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกัน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม